สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ Toyota Yaris 1.5 e Limited มาแล้วครับ ปี 2010 รถสวยๆ ไมล์ 150,000 กว่ากิโล ด่วนสุดๆ กับราคาตัดสด 198,000 บาทเพื่อนๆ สวยๆ งามๆ แบบนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยล้อแม็กจัดทรงแต่งหล่อมาให้แล้วนะครับ เพื่อนๆครับช่วงนี้นะครับปลายปีแล้วนะครับ รถราคาร่วงกันเยอะเลย คันนี้ก็เช่นเดียวกัน 198,000 บาท ถ้าใครสนใจพร้อมตัดสดเนี่ย มาคุยราคากับเฮียก็ได้ครับ รถคันนี้จอดอยู่บางบัวทองเพื่อนๆ ศูนย์รวมรถยนต์มือสองที่คุ้มค่าออกรถง่ายๆ ที่สุดที่เดียวคันนี้มาด่วนครับ ใครพร้อมจองขั้นต่ำเพียง 1,000 บาทเท่านั้นเอง จัดไฟแนนซ์ก็ดี ซื้อสดก็ได้ครับ เอาที่สะดวกกันเลย คันนี้สวยๆ จอ Android มาให้ด้วยแล้ว หล่อสุดๆ แต่งหล่อมาให้ด้วย ใครสนใจคันนี้โทรมาที่ 088 584 5375 นะครับเพื่อนๆ รถตรงปก สวยๆ บริการหลังการขายดูแลทุกจังหวัดทั่วประเทศต้องคันนี้